Alright, alright, alright. Okay, okay,
สวัสดีค่ะ มาปอกมาผ่าแตงโมกันนะคะ ว้าว แดงสวยเลยนะคะ เนื้อทรายละเอียดนะคะ เปลือกก็บางๆนะคะ แตงโม แตงโมนะคะ เป็นผลไม้ที่อยู่ เอ่อ หาง่ายนะคะ อยู่ใกล้ตัวเราหาง่ายไม่แพงนะคะ แล้วก็มีประโยชน์สรรพคุณมากมายเลย วันนี้เราจะมาทำน้ำแตงโมดื่มกันดีกว่านะคะ แตงโมเขาบอกว่าลดความลดน้ำหนักลดน้ำหนักได้ด้วย ก็จะลองดื่มบ่อยๆนะคะ เพราะเราน้ำหนักเพิ่มเยอะ <laughs> เพิ่มเยอะเลยน้ำหนัก แต่ก็มีผลไม้ให้เรามานำมาปั่นกินได้มากมายนะคะ ปอกเสร็จแล้วเราก็เอามาลงเครื่องปั่นเลยนะคะ วันนี้ปั่นน้ำแตงโมอย่างเดียวไม่รวมไม่รวมอย่างอื่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะชิ้นโตๆ ไม่เป็นไรเครื่องปั่นแยกกากป้าอ้อยนะคะ รับได้ ชิ้นโตๆใหญ่ๆ ปั่นน้ำก็ได้เยอะเนาะ น้ำแตงโม เราดื่มกันแบบสดๆนะคะ ปั่นเสร็จดื่มเลยนะคะ เครื่อง เครื่องปั่นตัวนี้จะเป็นแยกกาก จริงๆแล้วแตงโมเราเคี้ยวๆกินไป แป๊บเดียวเราก็อิ่มนะ <laughs> เพราะน้ำเยอะใช่ไหมคะ แตงโมมีน้ำเยอะก็ทำให้เรากินแล้วอิ่มเร็ว กินข้าวได้น้อย เนี่ยจะลด จะลดน้ำหนักก็ตรงนี้ละมั้ง กินข้าวได้น้อย <laughs> นะคะ ประโยชน์มากมายค่ะ อ่า เราลองปั่นดูก่อนนะคะ ใส่เลยโยนเข้าไปเลย ชิ้นโตๆ ปักผลักลงไปเลย ถ้าเรามีหลายชนิดเนาะ มีผลไม้ บางทีป้าอ้อยก็ปั่นรวมกันหมดแหละ ทั้งส้ม ทั้งฝรั่ง องุ่นนะคะ อ่า แล้วก็อะไรอีกอะ ที่มีประจำประจำ แครอทนะคะ ก็ใส่ได้ แต่วันนี้จะปั่นเฉพาะน้ำแตงโม ปั่นแต่แตงโมนะคะ เราปิดเครื่องเสร็จดูสิคะ น้ำเต็มถาดเลย เต็มถาดเลย ยกหนักเลยเนี่ย <laughs> หนักเลยนะคะ เราจะมาดื่มน้ำแตงโม ประโยชน์ของเขานะคะ นอกจากว่าเรา ดื่มแล้วเพื่อควบคุมน้ำหนัก และก็ยังป้องกันนะคะ การสะสมของไขมันในเส้นเลือดนะคะ ควบคุมระดับความดันโลหิตได้ด้วยนะคะ มีวิตามิน เอ นะคะ บำรุงสายตานะคะ เราใช้สายตาเรา มากๆนะคะ นี่นะคะ เทลงไปเลยในแก้วนะคะ ดื่มสดๆนะคะ สายตาเราใช้งานมากก็จะอ่อนล้าเนาะ สายตาอ่อนล้าเราก็ บำรุงสายตาก็ด้วยการดื่มน้ำแตงโมบ่อยๆนะคะ ยังบำรุงผิวพรรณ แล้วก็บำรุงเส้นผมเราด้วยนะคะ ลดความมันบนใบหน้าได้ด้วยนะ เขาบอกนะ ป้าอ้อยนี่ก็เป็นคนผิวมัน เอ้ย เออ หน้ามัน เอ่อ หน้ามันดีกว่าหน้าแห้งนะ ป้าอ้อยว่าเนาะ มีสารโลโคบินด้วยนะคะ และสารโลโคบินนี่ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งด้วย เห็นไหม เห็นไหม ถ้างั้นก็ดื่มกันเยอะๆนะคะ ทุกท่าน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า